น็อตใหม่โอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่าขวายาวฉลุยจริงๆนะฮะ
ก็ก็
พูดถึงการชกในวันนี้สักนิดหนึ่งตอนประกบมาเจอกันเนี่ยเป็นไงบ้าง
ก็ โอ้ก็คิดว่าพี่เขาเก่งครับชนะต่อยเออ เพชรเดือดนับหรือต่อยเพชรเดือดน็อกครับ
มาฮะ
ก็คิดว่าเขาเก่งมากครับ
ก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันว่างั้น
ครับหวั่นใจครับว่าหมัดเขาครับ
นะ นะ พอเวลาขึ้นไปปะทะแล้วรู้สึกไง
ก็ทนได้ครับทนได้
นะวันนี้สังเกตว่าเราเน้นแข้งขวาขวางก้านคออย่างเดียวเลย
ทนหมัด ก็มีเขาบอกข้างล่างเขาบอก
อะคนไหนคนนี้บอกเดี๋ยวพี่บอก
ครับ ข้างล่างพี่เทพพี่เทพบอกครับ
พี่เทพครับพี่เทพบอกบอกบอกให้ให้
อ่า
จะดูน้ำหนัก
แค่จังหวะ
แสดงว่าลูกเนี่ยซ้อมมาโดยตลอดเลยลูกก้านคอเนี่ย
ก็ซ้อมซ้อมมา
นะแล้วมีช็อตนึงเตะเขาเมาเลยอ่ะตอนนั้นเรามีความมั่นใจอย่าง
ก็มีความมั่นใจครับมียกสองครับ
ยกสองที่เตะเขาเมา
ปลายยก ครับปลายยกสามก็ได้นับ
เออยกสามเนี่ยยกสามเตะเขาเมาแล้วก็เราก็ศอกศอกศอกให้นับ
ครับ
ตอนนั้นคิดว่าเป็นไงบ้าง
เขาน่าจะกินแล้วครับ
กินแล้วนะ
ยกสี่ก็โดนพี่เขาเหมือนกันครับ
ยกสี่ยกสี่ยกห้านี่สังเกตว่าทางรถใหม่นี่ออกมาถอยเยอะเกินไปป่ะ
เยอะเกินไปครับ
แล้วรู้ตัวเลยใช่ไหม
เยอะ ครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
โดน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 ไอ้โดน พอจังหวะโดนสองพี่เขาพอดีครับก็มีนิดนึงครับ
อ่าฮะบูบาเหมือนงานว่าอย่างนั้น
ครับ
เออนะวันนี้นี่ว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะน้ำหนักตัวสักนิดหนึ่งของเราเนี่ยวันเนี้ยต่อยร้อยสี่ นะฮะแสดงว่าร้อยสองนี่มันเริ่มชักชักตึงแล้วดิ
สองก็ได้อยู่ครับก็ได้
เราอ่ะยังได้อยู่เหรอ
ได้อยู่
โอ้ก็ท็อป
ลดลดสองวันครับ
ฮะ
ลดลดสองวันครับสองวันครับวันครึ่งวันครึ่งเองครับ
โอ้ก็ยังพร้อมป้องกันแชมป์ในรุ่นร้อยสอง
ครับ ป้องกันได้
มีแผนจะขยับไปร้อยห้าไหมหรือว่ายัง
ยังก็ได้
ยัง
ร้อยห้าให้ฉลามชนครับ
ไอ้ อย่างนั้นนะครับผมอ่ะคุยกันทางด้านเสี่ยฟิวบ้างนะครับผม
ครับสวัสดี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 ครับ
นะครับผมเสี่ยฟิวพูดถึงเกมการชกของน้องวันนี้สักนิดหนึ่ง
ก็โอเคครับก็ต่อยตามแผนนะครับก็ฝั่งนู้นก็น่าจะทำน้ำหนักออกมาเยอะด้วยเพราะเขาเป็นแชมป์ร้อยห้าเขาต่อยร้อยสี่เราก็เลยจับขึ้นมา ก็อาจจะ ทำให้แบบว่าฝั่งนู้นอื่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะ
ครับผม
พอเห็นได้เห็นน้องเขาบอกว่าแรกๆเนี่ยก็มีหวั่นใจกับผลงานน้องของพี่เขาก็ไม่ธรรมดา
กระดูกกระดูกก็ดีครับ
นะแต่พอปะทะไปแล้วเนี่ยน้องก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นแล้ว
ครับผม <laughs> ก็ พอได้จะได้ลูกก้านคอตั้งแต่ยกสองนั้นก็เลยแบบว่าน่าจะเห็นช่องอะไรบางอย่างครับ
อ่าฮะแล้วยกสามยิ่งได้นับมันยิ่งยิ่งชัดเจนใหญ่
ก็อันนี้ครับผมครับผมใช่
ลูกเนี่ยลูกก้านคอเนี่ยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งเป็นไงบ้างมันซ้อมซ้อมมาโดยตลอดเลยหรือเปล่า
จริงๆก็ซ้อมอยู่ตลอดครับเตะบนเตะล่างเลยครับแต่พอดีเขาอาจจะตัวเตี้ยกว่านิดนึงก็เลยว่าเข้าจังหวะพอดีครับผม
โอ้ นะครับผมก็วันนี้ก็เรียบร้อยเลย
ก็พอดีปีใหม่พอดีครับก็เลยได้มวยชนะปีใหม่ไม่งั้นต้องไปแก้มือปีหน้า
โอ้โห
ครับผม
นะครับวันนี้น้องมีอะไรที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีก
ครับผม จริงๆก็เรื่องถอยแหละครับแล้วก็น่าจะออกให้เยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะปรับปรุงพยายามคอยบอกคอยแก้อยู่ตลอดว่าพยายามจะถอยเยอะถอยเยอะแต่ว่าจังหวะเมื่อกี้ได้นับไปแล้วก็ไม่ไม่ไม่ต้องลากมากก็ได้ครับ ครับผมเอาชนะไว้ก่อนครับผม
เออนะ นะครับเป็นรุ่นร้อยสองปอนด์ของน้องเขาเนี่ยนะมีคนจองกฐินอยู่เยอะเหมือนกันนะ
ก็ต่อยต่อยต่อยทุกคนครับร้อยสองปอนด์ไม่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 เลือกคู่เลยครับต่อยใครก็ได้ครับ
ไม่เลือกคู่ร้อยสองยังได้อยู่นะ
ต่อยได้ครับได้แน่นอนครับ
ครับผมครับ
ครับผม โอ้ยไม่รู้เลยครับยังไม่รู้ทีมงานเลยครับว่ายังไงแต่ยังไง ที่ค่ายรอเลี้ยงปีใหม่อยู่แล้วครับครับผมครับ
ผมครับฝากถึง
ครับ
เอฟ ซี วออุชาหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามค่ายมวยบอลและชานะครับก็ จะมีมวยทำมาเรื่อยๆแล้วก็มีส่งมวยรอบปูเสือคนหนึ่ง
อ่าฮะ
ครับผมก็ยังไม่เคยต่อยเมืองกรุงนะครับก็ลองดูว่าเป็นยังไงครับครับผมเต็มที่ครับ ถ้าอยู่ที่เฉลิมพระเกียรติรเก้าสี่สิบห้าครับตรงนั้นนี่ก็ ตรงนั้นนี่ก็เป็นดงค่ายนะครับจะมีศิษย์สองพี่น้องมีศิษย์สารวัตรเสือ มี ทีเอ็นเยอะมากแถวนั้นนะครับวิ่งด้วยกันที่สวนสนุกหลายคนครับ
ครับ
ครับผม
ไงก็ขอให้โชคดีนะครับ
ครับขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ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 